สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คือในคลิป Deck Profile Vanguard Clan แกนบลูสายของโคคิวทัสนั่นเองนะครับสำหรับสายนี้เนาะก็จะเป็นสายที่ออกมาใหม่ในชุด V-EBศูนย์แปด นะครับที่เพิ่งออกมาในไม่นานมานี้เองเนาะ ก็สำหรับสายของโคคิวทัสเนี่ยจะเป็นแทบจะเรียกว่าเป็นสายใหม่เลยเนาะสายใหม่แบบที่เอามา ride แทนบาร์เคิร์กเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะเปลี่ยนจากฐานหลักจากที่เป็นบาร์เคิร์กอยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นโคคิวทัสเนาะแล้วก็จะเพิ่มความได้เปรียบหลายอย่างเนาะ เพิ่มให้กับ deck แกนบลูของเรานะครับ ให้มันเก่งขึ้นเนาะแล้วก็แบบ มีชุบง่ายขึ้นพลังแรงขึ้นจั่วง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับทำให้มันเล่นง่ายกว่าเดิมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเนาะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าเนาะ แน่นอนครับสำหรับใบแรกที่เราจะใส่เข้ามาก็จะเป็น Necromancer แห่งคุกน้ำแข็งโคคิวทัสนะครับผมอันนี้ก็เป็นใบ ride หลักของเราอยู่แล้วเนาะเออเป็นฐานหลักของเรานั่นแหละ มี skill ครับ call vanguard ครับใน turn คุณถ้าหลุมสิบใบขึ้นนะครับบวกหมื่นแล้วก็ถ้ามียี่สิบใบขึ้นบวกสองหมื่นบวกคีย์แทนการบวกหมื่นเนาะก็คือถ้าเริ่มมาเนี่ยมีสิบใบ จะบวกหมื่นนะครับแล้วก็ถ้ามียี่สิบใบเนี่ยจะเปลี่ยนจากหมื่นกลายเป็นบวกสองหมื่นบวกคีย์ด้วยเนาะ แล้วก็ skill ที่สองครับ Active ครับ vanguard once per turn ครับ counter blast หนึ่งครับโม่สี่ superior call การ์ดจากหลุมครับไม่เกินจำนวนการ์ดเกรดสามใน soul ครับบวกสอง ก็คือถ้ามีเกรดสามใน soul ศูนย์ใบเนี่ยก็จะชุบสองเนาะถ้ามีใบเดียวก็จะชุบสามอะไรอย่างนี้นะครับก็คือจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนเอ่อเกรดสามใน soul นะครับบวกสองเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับใบนี้เป็นใบที่เอามาเพื่อให้เราชุบง่ายเนาะแล้วก็ late game ก็จะตีค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมก็เลยใส่มาสี่แล้วเนาะเป็นใบ ride หลักอยู่แล้วเนาะ ต่อไปครับก็ ต้องแน่นอนอยู่แล้วครับใบนี้ขาดไม่ได้เนาะเล่นแกนบลู V หรือแกนบลูพรีเมียมก็ต้องมีนะครับใบนี้ ใบสุดสามัญมังกรไร้ชีพสเกลดากอนครับ text call จากมือครับก็ normal call ไม่ได้นะครับ แล้วก็มี call vanguard rear guard ครับใน turn คุณบวก สองพัน ตามหลุม แล้วก็มี skill auto ครับช่อง rear เมื่อจบการต่อสู้ที่ตีครับ retire ตัวเองเนาะก็เป็นปกติของสเกลเลยนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะสำหรับหน้าตา ใบนี้นะครับเออใส่ไว้สองใบนะครับใบนี้ ต่อไปครับ จะเป็น Violent Flanker เนาะอันนี้ก็ใบปิดสุดโหดของเรานะครับผมสำหรับแกนบลูเนาะ มี skill ครับ Active Vanguard rear guard ครับ once per turn cost คือ soul blast หนึ่งครับการ์ดเกรดสาม แล้วก็ทิ้งมือกี่ใบก็ได้นะครับ บวกห้าพันจนจบ turn ครับ แล้วก็ ในการต่อสู้ที่มันตีเนี่ย คู่แข่งจะ call เกรดที่เหมือนการ์ดที่เราทิ้งไป จาก skill ของการ์ดใบนี้มาป้องกันไม่ได้เนาะก็คือถ้าทิ้งศูนย์ หนึ่ง สองก็คือห้ามการ์ดศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ห้ามพิทักษ์ด้วยเนาะ แต่ถ้าเป็นการ superior call ลงอากาศอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เนาะอันนี้แค่ห้าม call จากบนมือเฉยๆนะครับผม ก็เป็นใบปิดอีกใบหนึ่งที่ปิดได้ค่อนข้างชัวร์นะครับ แล้วก็เก่งมากๆเลยเนาะ อันนี้ติดไว้สองใบนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็น ลูกรักคนเก่าของพวกเราเราเนาะเออก็จะเป็น บาร์เคิร์กนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นใบที่ผมแนะนำให้ใส่ไว้สักใบหนึ่งก็ยังดีนะครับ ยังดีอยู่เนาะสำหรับบาร์เคิร์กหรือใครไม่ชอบอยากเปลี่ยนไปเล่นโคคิวทัสเต็มตัวแล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับ เอาไปใส่พวก เอ่อประวานสแคดิกอะไรพวกนี้หรือว่าไปใส่สกอร์ดากอนเพิ่มนะครับ ใส่ เอ่อเวลันเพิ่มอะไรเงี้ยเนาะก็อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าผมใส่ติดไว้ใบหนึ่งเอาไว้เล่นตอน late game เนาะเพราะเนื่องจากแบบ late game ถ้าเราเล่นโคคิวทัสนานๆไปเนี่ยหลุมหลุมเราจะเยอะเนาะแล้วก็ กองเราเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับทำให้เรากดเทคของโคคิวทัสแบบโม่โม่โม่ล้างผ่านไม่ได้แล้วเนาะเออโม่สี่ก็เลยต้องใช้บาร์เคิร์กมาในการเล่นตอน late game เพื่อเอามาชุบแทนได้เนาะ มีคอน vanguard ครับใน turn คุณหลุมสิบใบขึ้นบวกห้าพันบวกคีเนาะอันนี้ก็ skill พื้นฐานของบาร์เคิร์กแล้วทุกคนก็น่าจะรู้กันดีเนาะแล้วก็ skill ที่สองครับ Active Vanguard ครับมันเป็น turn ครับ counter blast soul blast call หลุมใบหนึ่งครับแล้วก็บวกห้าพันตามเกรดของใบที่ call ลงมาเนาะก็ธรรมดาครับใบนี้ใส่ไว้ตอนเล่นตอน late game เนาะตอนกองใกล้หมดนะครับเป็นใบที่ยื้อชีวิตเราได้อีกค่อนข้างที่จะหลาย turn เลย ต่อไปครับ ก็เป็นกีเชดเนาะใบที่สามัญสุดๆไปเลยเนาะใบช้อปปิ้งของนะครับ มีคอน vanguard rear guard ครับใน turn คุณหลุมสิบใบขึ้นนะครับบวกห้าพันแล้วก็ auto skill ที่สองครับ rear guard เนาะเมื่อลงสนามครับทิ้งมือหนึ่งโม่สองครับจากนั้นหยิบหลุมอะไรก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือเนาะที่ไม่ใช่ตัวเองนะครับผมก็คือ เอาไว้เป็นใบเปลี่ยนมือชุบของหยิบของมาวนเล่นใหม่นั่นแหละครับเออจะหยิบ พี จี ก็ได้หยิบฮิวมากาดหยิบคีมากาดอะไรพวกนี้หรือแบบหยิบตัวเล่นสำคัญสำคัญขึ้นมาเนาะหยิบบาร์เคิร์กมา ride ตอน late game อะไรงี้ก็ได้นะครับค่อนข้างที่จะแบบฟรีสไตล์เนาะใบนี้เอามาเล่นตอนต้นเกมเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนมือหาโควิทัสอะไรงี้ก็ได้นะครับสมมติโควิทัสไม่ขึ้นเนาะ ลงใบนี้มาเพื่อเปลี่ยนหาโควิทัสอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นใบที่ค่อนข้างสามัญอยู่แล้วนะครับใบนี้ก็ยังไงก็ต้องใส่สี่อยู่แล้วเนาะ ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยเนาะอันนี้ก็สั่งมาจากไมเทิร์นนะครับเป็นแบบ full art เนาะสวยมากๆเลย ต่อไปครับ เป็น Stormlight Ghost Ship เนาะอันนี้ก็เป็นใบที่ค่อนข้างสามัญนะครับแล้วก็เก่งมากๆเลยเนาะมี seal ครับ front จากบนมือครับ normal call ไม่ได้เนาะลงช่องไหนก็ไม่ได้นะครับได้แต่ superior call อย่างเดียวเนาะ มี auto rear guard ครับ เมื่อโจมตีครับบวกหมื่นห้าจบการต่อสู้นั้นครับเมื่อจบการต่อสู้นั้นจั่วหนึ่งแล้วก็ retire ตัวเองเนาะ เอามายืนคู่กับสเคาก็ได้นะครับหรือว่าเอามาฟาร์มเพื่อหามือเพิ่มอะไรเงี้ยจั่วเพิ่มนะครับผมในกรณีแบบโดนตีมือแตกมือน้อยๆอะไรเงี้ยชุบใบนี้มาตีแล้วก็ได้มือคืนด้วยนะครับเออ ก็เป็นใบอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะครับแต่ว่าถ้ามันขึ้นเยอะไปมันก็ไม่ดีนะก็ติดไปสักสามใบนะครับผมกำลังดีเพราะว่ายังไงเราก็โม่โม่เก่งโม่หนักอยู่แล้วเนาะก็เลย ใส่เยอะไว้ก็ไม่ดีนะครับติดไว้สามใบพอเนาะ ต่อไปก็เป็นรูนเชดนะครับใบนี้ก็ เป็นอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นตัวเลือกใช้เนาะถ้าใครไม่อยากใส่เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนไปใส่ใบอื่นแทนก็ได้เนาะจะไปเปลี่ยนไปใส่แบบเกรดสามเพิ่มใส่ในมิดเพิ่มใส่ เอ่อโกชิปเพิ่มอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะหรือว่าไปใส่เกรดหนึ่งเพิ่มในกรณีที่แบบกลัวหลุดเกรดหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็ตามที่ถนัดเลยเนาะรูนเชดเป็นค่อนข้างจะเป็นสล็อตว่างเนาะแต่ว่าผมใส่มาเพื่อมันมีมันยังมีประโยชน์อยู่นะครับตอนต้นเกมเนาะต้นเกมเราสามารถลงไปแห่เพื่อที่จะแห่แคนฟอร์ดเข้าได้เนาะเพราะว่ามันมี skill นะครับ auto Vanguard rear guard ครับ เมื่อตี vanguard ครับ โม่สองเนาะแล้วก็บวก สี่พันจะจบ turn เนาะจะตีเป็นตีออก สิบสามเนาะทำให้ปาเศษแคนฟอร์สตอนต้นเกมเข้านะครับผม แล้วก็มี skill ที่สองครับ con rear guard ครับใน turn คุณ ถ้า drop zone มี สิบใบหรือมากกว่าบวก สี่พันเนาะจริงๆในการ์ดเนี่ยอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมันจะเป็น vanguard เนาะ con vanguard จริงๆมันคือ skill ตอนอยู่ rear guard นะผมแต่ว่าอันนี้เป็นฟอยล์น่าจะทำออกมาผิดเนาะเออหลุด คิว ซี นะครับอันนี้ไม่เป็นไรถือว่าเข้าใจกันเนาะว่ามันเป็น skill เกิดที่ช่อง rear guard นะครับหลุมสิบใบขึ้นบวก สี่พันนะก็ตีออก สิบเจ็ด ได้ในช่วง late game เนาะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ late game เอามาแบบตีปาเศษแคนฟอร์สเข้าในต้นเกมเอามาแห่อะไรเงี้ยมาฟาร์มหลุมเพิ่มอะไรอย่างงี้นะผม ก็ แต่ก็เลือกใช้นะใบนี้เออถ้าใครอยากใส่ใบอื่นก็สามารถเปลี่ยนไปใส่ได้นะครับใส่ไปสองใบเนาะ ต่อไปครับ เป็นกัปตันในมิดเนาะอันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นสล็อตว่างนะครับเหมือนรูนเชดเลยเนาะถ้าใครอยากเลือกใส่ใบอื่นก็สามารถใส่ได้เนาะแต่ว่าในมิดเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตอนช่วง late game เนาะที่เราไม่สามารถกดโคยูทัสได้แล้วนะครับเหตุผลเหมือนที่ใส่บัตเคิร์ฟมาเลยเนาะใบนี้ก็เอามาช่วยชุบตอน late game แบบไม่ต้องเสียกองเนาะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็เลยใส่ติดมาไว้สองใบเนาะเอามาเพื่อ เล่นช่วงต้นเกมหรือว่าเล่นช่วง late game ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับกัปตันไนมิดเนาะ ต่อไปครับ เป็นตัวของโรมิโอเนาะอันนี้ก็เป็นฐานเกรดหนึ่งที่เก่งที่สุดแทบจะตลอดกาลเนาะจนกว่าไนโรสจะมานะครับเออก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ยังไงก็ต้องใส่สี่อยู่แล้วแล้วก็ต้องพยายามภาวนาให้มันจั่วขึ้นใน first hand นะครับเออเราจะได้เอามา ride van แล้วก็แบบยืนเป็นฐานโดนเกรดสอง ride ทับอะไรเงี้ยมี skill แบบช่วยโม่มี skill ช่วยเปลี่ยนมืออะไรเงี้ยช่วยยัดเกรดสามเข้า soul ให้โคโยทัสมันชุบง่าย อะไรงี้ก็ประโยชน์โรมิโอเนี่ยมันเยอะสุดๆไปเลยนะยังไงก็ต้องใส่สี่แล้วนะครับใบนี้มี continue ครับ rear guard ถ้าหลุมมีสิบใบหรือมากกว่าครับบวก สี่พัน เนาะเป็นเอามา boost สิบสองได้เนาะ boost ต่อ สิบสองเนี่ยก็ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ auto ครับเมื่อถูก ride ทับครับ counter blast หนึ่งครับเอามือหนึ่งใบยัด soul โม่สามครับแล้วก็หยิบหลุมหนึ่งใบขึ้นมือเนาะ เป็นอีกใบหนึ่งที่ช่วยเปลี่ยนมือนะครับช่วยโม่ช่วยทำเกมหลายๆอย่างเนาะก็ค่อนข้างดีเลยครับใบนี้ใส่ไว้สี่ใบแน่นอนเนาะ ต่อไปครับ เป็นตัวของแบนชีและลอกคลื่นเนาะอันนี้ก็มี skill ครับ auto ครับ rear guard ลงสนามจาก drop zone ครับ soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็บวก สี่พันจะจบ turn เนาะ อันนี้ก็เอามาช่วยจั่วได้นะครับช่วย boost แรงก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้เป็น full art เนาะสั่งมาจาก My Turn นะครับ ต่อไปครับ เป็น พี จี เกรดหนึ่งทิ้งจั่วนะครับ ก็ลง van ครับจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งเนาะปกติเลยแล้วก็เป็น skill พิทักษ์เนาะก็เอามากันเป็น พี จี ปกติได้เลยนะครับ เหตุผลที่ต้องใส่มาเนี่ยคือหนึ่งเลยนะครับเราต้องการที่จะยัดคีสิบสองเนาะเพื่อปิดเกมคู่แข่งให้ไวที่สุดนะครับให้เร็วที่สุดเลยเนาะแล้วก็ มันยังเล่นกับ deck เราได้ค่อนข้างดีด้วยจาก skill ตอนลง van เนาะก็คือจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งของมันนั่นแหละครับทำให้เราเซตหลุมได้ง่ายขึ้นแล้วก็ช่วยเปลี่ยนมือในช่วงต้นเกมได้เนาะเอามา ride แทนโรมิโอในกรณีที่โรมิโอไม่ขึ้นได้เหมือนกันนะครับผม ก็ใบนี้ก็ใส่มาไว้สี่ใบเลยนะครับเอามา ride แทนโรมิโอก็ได้เนาะเป็น พี จี ให้เราก็ได้แล้วก็ เอามาเพื่อให้ช่องว่างในการยัดคีย์เพิ่มเนี่ยมันมากขึ้นนะครับผม ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น Dragon Spirit เนาะ สำหรับ Dragon Spirit นะครับใส่มาเพื่อ boost แรงเฉยๆเนาะไม่มีอะไรมากเลยไม่ใช่ครับ auto rear guard ครับลงสนามจาก drop zone ครับบวก สี่พัน ถ้าหลุมสิบใบขึ้นนะครับบวก แปดพัน แทนกับบวก สี่พัน เนาะ หรือใครจะเปลี่ยนไปใส่ใบอื่นเช่นตัวหงาย dam อะไรอย่างนี้ก็ตามสะดวกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสล็อตว่างเกียร์หนึ่งหนึ่งใบนะครับอีกใบหนึ่งเนาะก็ใส่มาไว้ใบเดียวนะครับผม ต่อไปก็เป็น trigger นะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องใส่เป็นคีย์สิบสองเนาะเพื่อเร่งในการปิดเกมให้ไวขึ้นนะครับกองเราจะได้ไม่เอาเนาะก็ใส่เป็นคีย์แบนชีนะครับ สี่ใบเนาะแล้วก็จะเป็นคีย์ Mimic อีก สี่ใบนะครับ อ่าแล้วก็อีกใบหนึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะเป็นคีย์ Night Spirit นะครับอ่าคีย์สิบสองเนาะแล้วก็ heal สี่นะครับ เป็นปกติเลย heal ยังไงก็ต้องใส่แล้วนะขาดไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็น draw trigger เนี่ยแนะนำว่า ถ้าไม่ชอบจริงๆก็อย่าอย่าใส่เนาะไม่งั้นแบบกองเราจะหมดค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเพราะ deck มันเนี่ยจั่วหนักด้วย skill อยู่แล้วเนาะแล้วก็ถ้ายิ่งใส่ draw เข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ กองเรายิ่งไหลเป็นน้ำเลยเนาะแบบหมดไวมากนะครับผมก็เลยใส่คีย์เพื่อเล่นในการปิดเกมนะครับผมกองเราจะได้ไม่เอานะครับผม ก็จะดีที่สุดเนาะ มีประมาณนี้นะครับ trigger ก็ตัวเริ่มนะครับอันนี้ขาดไม่ได้จริงๆเป็นตัวเริ่มที่สำคัญมากนะครับไม่มีคือไม่มีกำลังใจเล่นเลยเนาะกัปตันในคิดนะครับผมเป็นตัวเริ่มใหม่ที่เพิ่งออกมาใน อี บี ศูนย์ แปด นี้เนาะก็เป็นตัวที่ผมชอบมากๆอีกใบหนึ่งเนาะในภาค V นะครับนี่เท่มากนะครับผมซอมบี้นำทางคือตกกระป๋องไปแล้วนะครับทุกทุกวันนี้คือในคิดเท่านั้นนะครับผมในคิดอย่างเดียวเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ กิฟต์นะครับผมกิฟต์ก็จะใส่เป็น Protect สองนะครับสี่ใบ แล้วก็ใส่เป็น Protect หนึ่งอีกสี่ใบเนาะก็ สมดุลนะครับสมดุล ใส่อย่างนี้ก็น่าจะชัวร์สุดแล้วเนาะเพราะว่าเรา ride van ยังไงก็ไม่เกินสี่ครั้งอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำเลือกใช้จริงๆเดี๋ยวควรใช้เป็น Protect หนึ่งจะดีที่สุดเนาะ Protect สองมันดีมีดีตรงแค่พลังเนาะยังไงเราก็ไม่ได้เอามาเสพอยู่แล้วนะครับมีดีตรงแค่พลังที่มันเพิ่มมา ห้าพัน เนาะทำให้เราใช้ flanker ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยทำให้เราแบบ wave เกียร์สองเรามันแรงขึ้น ประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ถ้าให้ผมเลือกใช้ยังไงก็ควรจะเป็น เอ่อ Protect หนึ่งเนาะในช่วงที่ Glory Maelstrom ระบาดอย่างนี้ก็ ยังไง Protect หนึ่งก็ยังดีที่สุดอยู่ดีเนาะแบบเอาไปปาการ์ดได้เนาะเพราะว่า Glory มันขอการ์ดใบเดียวใช่ไหมแล้วก็ห้ามเสพด้วยทำให้ Protect สองของเราเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับตอนเจอ Glory อาจจะแห่แรงขึ้นแค่นั้นเนาะแต่ก็แรงขึ้นแค่ ห้าพัน นะครับก็เลยคิดว่าอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับก็เลยใส่ไป อย่างละสี่เนาะใช้ตามสถานการณ์แต่ว่าถ้าไปเจอแบบพวก Accel deck อื่นๆที่ไม่ใช่ Glory หรือแบบ Accel ที่ไม่ใช่ deck ยิงอะไรเงี้ย ยังไง Protect สองก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะก็เล่นตามสถานการณ์นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Deck Profile แกนบูสายของโควิทัสเนาะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ มาแตก deck profile ให้ได้ดูกันนะเพื่อเป็นแนวทางในการจัด deck ของใครหลายๆคนเนาะที่กำลัง นั่งจัด deck แกนบูอยู่ในตอนนี้นะครับก็ เอาคลิปผมเป็นแนวทางได้เนาะ แต่ว่าไม่แนะนำให้จัดตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าถนัดใครถนัดมันนะครับคุณอาจจะถนัดแบบนี้ผมอาจจะถนัดแบบนี้ก็ ปรับเปลี่ยนกันไปตามความชอบของแต่ละคนเนาะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองจัดแบบที่ตัวเองถนัดแล้วก็จับเข้ามือดูเนาะ นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับใครอยากรู้deck profile อะไรอีกก็ คอมเมนต์ลงไว้ในข้างล่างได้เลยเนาะถ้าผมว่างเมื่อไหร่ก็จะมาทำให้เนาะช่วงนี้ก็คือไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับเออก็ ยังไงก็ถ้ามีคน request มาเยอะก็อาจจะทำเยอะเนาะ deck profile คลิปหน้าก็อาจจะเป็น Dimension Police แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีติดตัวอยู่หนึ่ง deck เนาะก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะมาทำลงให้ได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ